นี่ครับข้างหน้ามันสิเป็นสามแยกครับ ผมสิไป หมายเลขสามครับทั้งชลบุรีครับ ขันไปอีกทางหนึ่งมันก็สิเข้าไปสมุทรปราการครับน่าสิเป็นตัวเมืองครับ บ่เข้าครับ นี่ครับแต่ก่อนมามันสิบ่มีรถไฟฟ้าครับ นี่มันมีมีทางรถไฟฟ้ามามันก็เลย ก็เลยแปลกๆครับ นี่ครับมีแต่ห้อยการก่อสร้างครับกำลังก่อสร้างหลายครับถนนเส้นนี้ แต่ก่อนมันโล่งๆครับ คุณครับถนน นี่ครับแยกมันสิมีทางข้าม ข้ามออกมา ไปทางสถานตากอากาศบางปูครับไปทางชลบุรีครับข้างบนก็สิเป็นทางไฟฟ้าครับถนน รถไฟฟ้าครับ ตรงไปก็สิเข้าสมุทรปราการครับ ตามป้ายครับ คันเดินโดนมาทีหนึ่งก็อาจสิหลงครับ นี่ครับผมเลี้ยวไปทางชลบุรีครับ เป็นสามแยกครับมอง ตะกี้บ่มีสะพานรถติดหลายครับมองนี่ครับ นี่มีสะพานแล้วครับ ผมก็เคยขึ้นอยู่สะพาน นี่ครับทางหน้าสิเป็น สถานีรถไฟฟ้า นี่ครับสถานีรถไฟฟ้าศรีนครินทร์ นี่ครับมันสิมืดๆครับบัดทางมันเพราะว่ามันมีสถานีรถไฟฟ้าคุ้มทั้งเทิงครับ นี่ครับไปเส้นทางนี้ครับไปชลบุรีเลยครับไปบางปูเลยครับ บางพลีสิบห้ากิโล ผมสิแยกไปทางหน้าเลยครับสิแยกไปทางหน้านี่ครับ ก็เอิ้นหยังถนนแพรกษา ทางหน้านี่รถหลายขนาดครับ บ่ได้มาดนครับมันหลงๆลืมๆโรงเรียนเสงี่ยมพิทยานุกูล เปลี่ยนไปหลายครับ จักแม่นหรือบ่แม่นเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเบิ่งครับ ทางเรื่องเที่ยหม่องเฮามาโดนๆมาเทื่อหนึ่งหม่องเฮาจำไว้ว่ามันเป็นจุดแลนด์มาร์คเรื่องเที่ยมัน มันเลิกไปก็มีครับมันเจ๊งไปก็มีเฮาก็จำบ่ได้เขารื้อไปแล้ว เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ครับถนนแพรกษาครับ อาจสิแม่นมั้งนี่ครับ บ่แม่นก็จั่งกลับมาใหม่ ถนนแพรกษานี่ครับพามาเบิ่งบรรยากาศถนนแพรกษา สมุทรปราการครับ นี่ครับ ทางก็ คืออยู่นำชานเมืองแหละครับ รถก็บ่หลายปานใดแต่ว่าจอดก็ ละเกะละกะอีลุงตุงนั่งครับ Location ก็บ่ส่งมาให้ไปจั่งใดน้อบัดนี้เนาะ เดี๋ยวหาเช็กแผนที่เบิ่งก่อน <laughs> มันสิหลงไปไกล อือนี่ครับถนนแพรกษาครับสมุทรปราการครับเอามาเบิ่งบรรยากาศครับ ช่วงยามกลางวันครับ นี่ครับแล่นนี่ยังอยู่ทั้งถนนครับ เทศบาลบางปู ชื่อว่าแนวนี้ ว่าไปถนนแพรกษาคือว่า หรือเขาผิด หรือมันอันเดียวกัน แพรกษาเมืองใหม่เอาเห็นแพรกษาแล้วครับ นี่แหละครับมันสิงงครับ บอกให้ส่ง location มาให้ก็บ่ส่งมิดจีรีบ่เป็นจั่งใดเนาะ แพรกษา ยังบ่ทันเห็นอยู่ซอยแพรกษา ซอยลางเทื่อนำถนนจั่งซี้ มันบ่ตรงที่เขาบอกก็มีครับมันเป็นชื่อซอยแบบเป็นชื่อเฉพาะก็มี ชื่อแล้วแต่สิเอิ้น ปานกำตาแล้วพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวออกไปทางนอกมันครับหม้อง โล่งๆรถบ่ค่อยมีครับจั่ง จั่งงมหาบัด นี่ครับออกมาก็รถบ่ค่อยมีแล้วครับออกมาคือนำแถวนำบ้านเราแล้วครับนี่ครับ แต่ว่า เทศบาลตำบลบางปูแสดงว่าแถวนี้อยู่แถวบางปูครับ บางปูจะเป็นปูหยังเนาะ ปูนาหรือปูทะเลหรือปูเค็ม เดี๋ยวไปจะข้าวกัน ซอยแพรกษาสามอ้าวเห็นแล้วครับ มองสิไปนี่สิไปแพรกษาสิบสองครับนี่เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศถนนครับ แพรกษาสิบสองจำได้ว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งทางขวามือครับ มันมันบ่มีหม่องจุดที่ว่าเฮาสิจำได้ครับแถวนี้ครับโดนๆมาทีหนึ่งมันสิบ่คือเก่าครับ มันสิเปลี่ยนไปครับ ลางเที่ยจำกกบักมี่กกบักบกไว้จังซี่ กกซ้ำซาจังซี่ครับ โดนๆมาทีหนึ่งเขาเจ้าตัดถิ่มแล้วพร้อมครับจำบ่ได้ครับ <laughs> แล้วจะปลูกต้นใหม่ มาใส่แล้วโอ้ยงงปานไก่ตาแตก โทรถามก็ ขี้คร้านโทรครับขับรถ บอกคนส่งแล้วค่อยสั่นมาให้กันยังบ่ส่งมาอยู่ ก็สิอ่านตามป้ายไปซั่นแหละ อาจสิหาบ่ยากครับ มันบ่คืออยู่ในกรุงเทพ จอดรถหม้องใดก็จอดง่ายอยู่แถวนี้แวะนำข้างทางลงๆแต่คันอยู่ในกรุงเทพนี่ หม้อง เขตเศรษฐกิจหรือการจราจรหลายๆโอ้ยแล้วพร้อมพี่น้อง ย่างเอาจังสิไคกว่าครับ นี่บ่เท่าใดครับ แต่ว่าอาจสิเลื่อยเลทเวลานัดได้จักหน่อยเพราะว่า รถมันติด วัดแพรกษาเนี่ยครับเอา จะเบิ่ง นี่ครับถนน เอิ้นหยังดอกถนนแพรกษาว่าซั่นเบิ่งอยู่ในแผนที่ก็ได้แต่ว่ามาแล้วมันเขียนเป็น บางปอกบางปูหยังเหมือนในเมืองปืน อาจสิอยู่ร่วมกันครับเขตจังซี่ครับ ซอยแพรกษาสิบสอง หาเบิ่งกันอยู่แถวใด นี่ครับบรรยากาศถนน แพรกษาสมุทรปราการครับ มันเป็นเลื่อยแล้วบ่เนาะพี่น้อง มันเป็นเลื่อยแล้วบ่เนาะบัดนี้เนาะ ไปแล้วเนาะจักเป็นหยังเป็นหยังล่ะบัดนี้ อบต.แพรกษาเอ้า ฮู้ฮู้แต่ว่าอยู่เขตแพรกษาล่ะครับบัดนี้ นี่ครับอบต.แพรกษาเห็นป้ายอยู่ งวกหน้างวกหลังปานคนหลงทางครับพี่น้องเอ้ย <laughs> สุภลัยวิลล่าไสล่ะ ซอยสิบสอง ให้อยู่รถบ่หลายบ่มีผู้ใดมาบีบแต่อะไรดาก เวลาเราจะล้อเลี้ยวหาทางนะ ตาก็แห้งดีนะแดดส่องได้จักหน่อยพี่น้องตรงไปก็สิออกชลบุรีพุ่นมั้งนี่ ถาม นี่ครับรถ หดหญ้าครับ ฝนคือจังตกนี่ตัวละ คือมาหดหญ้า เทศบาลตำบลแพรกษาเอาละแพรกษาละพี่น้อง แต่ว่าแพรกษาสิบสองอยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ พี่น้องเหย <laughs> แพรกษาสิบสองครับอยู่ตรงไหนครับซอยแพรกษาสิบสอง
เมตร กลับรถ
ได้ จี พี เอส มาแล้วครับแต่ว่าก็เลื่อยครับเลื่อย หาหม่องกลับรถอยู่ครับ นี่ครับ แพรกษาสิบสอง ไปถาม ไปถามข้าเจ้าอยู่น้ำข้างทางครับสี่ไปคนละทางครับผมก็เลย พอดี ลืมเปิดเน็ตโทรศัพท์ครับ เขาส่งเขาส่ง location มาให้ เขาส่ง location มาให้ แต่ว่า บ่ได้เปิดเน็ตครับลืมครับ ใส่ Wi-Fi ไปปิดเน็ตไว้ครับ พอออกมาข้างนอกลืมเปิดเน็ตก็เลยนั่นแหละครับ เป็นแต่ ขี่บุกกอกอยู่เจ้าของก็ได้ ไปว่าผู้อื่นเซ้ยว่าเขาบ่ส่งให้โอ้ ว่าถ้าลงทางยังมางมหาเปิดบางเอาคือบ่มี คือบ่มีไลน์มีเน็ตว่าซั่น นี่แหละเขาเอิ้นว่าจักสิไปโทษผู้ใดล่ะบัด หาหม่องกลับรถกันครับเลยมา หลายเติบคือกัน ยังมีหน้าไปถามเขาเจ้าอยู่ครับว่า ซอยนั้นซอยนี้อยู่ไสเขาเจ้าก็ผู้บอกกันโทษเขาเจ้าบ่ได้ครับเรื่องเทียมันซอยมันอาจสิ บ่ตรงกันครับ อาจสิบ่เป็นคนในพื้นที่อาจสิงงๆครับ นี่แหละครับเขาเจ้าเอิ้นว่าหลงทางเสียเวลาครับ หลงติดยา เข้าคุกก็ เสียอนาคต เลยมาตั้งสองกิโลครับแต่แค่ไหนครับว่ามัน เป็นทางน้ำมันนอกครับแต่มันในกรุงเทพหรือรถติดติดโอ้ บ่ายโมงสิฮอดบ่ โอ้ นัดกันเจ้าสิบโมง นัดสิบโมงครับ สิบเอ็ดโมงพอดีครับเลทไปเป็นชั่วโมงครับ มันกระทั่งรถติดน้ำแน่ครับ ทางบ่ค่อยได้มาครับกาบ่ถือครับกาเวลาบ่ถือว่ามันมันสิแล่นลวงลุยๆไปคือทางไปหน้าครับมันบ่แม่นครับ นี่ครับมันนี่ก็หาเอาครับ แพรกษาสิบสอง ลงกันลงตัว มันได้ลงเลยเนาะ <laughs> โทษใครไม่ได้ครับต้องโทษตัวเองครับ เพราะว่าไม่พร้อมครับ โทรศัพท์ไม่ได้เปิดเน็ตครับ ต้องขออภัยครับ <laughs> มันไม่คุ้นครับเคยมาเคยจำว่ามันแต่ก่อนมันมีปั๊ม พี ที ครับตอนนี้มันไม่มีแล้วครับ มันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับมันก็เลย มา เคยมา เมื่อกี่ปีครับ สองสามปีที่แล้วครับ ก็ ต้องยอมรับครับว่ามาแล้วมัน มันไม่คุ้นตาเลยครับก็คือมัน เหมือนไม่ชินทางครับมองไปทางไหนก็งงไปหมดครับมันไม่เหมือนเดิมครับไอ้ที่เคยเห็นเคยเคยจำ ก็จำไม่ได้แล้วครับมันเปลี่ยนไปหมดครับแม้แต่ปั๊มน้ำมันครับ ก็ต้องอาศัย จี พี เอส ครับทุกวันนี้ไปไหนถ้าเราไม่รู้ครับบางทีโทรถาม คนที่เขาอยู่ปลายทางบางทีเขาก็บอกผิดบอกถูกครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยแพรกษาสองแล้วเลี้ยวซ้าย
ไหน นี่ไงแพรกษาสิบสอง อ่า
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยแพรกษาสอง
เข้ามาเลยจ้ะ น้ำ เป็นบ่อบ่
ถึงปลายทางของคุณ